ที่จะได้รับเชิญบ้าง คาใจได้มันประมาณว่า
นี่ร้านราเมงชื่อดัง
เสียใจนะคาใจกันหลายคน
ก็มาอยู่นี่ครับนี่ Meat
หลายคนแล้ว
Public
ไม่เป็นอย่างนี้
อ่ะเชิญ
เป็นเป็นเรื่องที่เฮียจะต้องคุยใช่แต่เขาก็คุยไดเรกกันไป
อ่ะเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
เรียนเรียนมีเชียร์
นี่เราก็เป็นคนชอบกินมัน
ถ้าเคย
นี่ครับนี่
สี
ถ้าเคยซื้อ
ครับ
อืม
ลิ้นวัวย่างครับลิ้นวัวย่างนี่
นี่แต่นี่จะสุกแล้ว
ลิ้นวัวย่างครับ
ไม่มีทุเรียนใส่
นี่ครับสลัดครับสลัดสลัด
ใช่ก็คือตัก ตักกินมะม่วง
ให้ข้าว
อ่ะ
ข้าวหน้าสารพัดอย่าง
ฉันก็ชอบกินมาสีสี
นี่ครับชื่อร้านอะไรชื่อร้านนี่ครับ Meat Public ครับ
สุก สุกไม่มากเออไป ไม่เอาไปพอดีเลย
Meat Public วันนี้บุกมาถึงร้านเลยครับนี่บรรยากาศร้านเป็นอย่างนี้ นี่
ที่ไม่ชอบสุกเนี่ย
นี่ครับ
แต่เขาต้องเลือกมาดีๆนะ แค่ว่าสองลูกให้จุ๋มแต่มัน
นี่เขาเรียกสลัดอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย นี่นี่เขาเรียกอะไร ไม่ใช่กระโดดต่าง
สลัดผักเฉยๆค่ะนั่นนะคะ ขวามือ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีไม่มีหมูค่ะสลัดผักเฉยๆ
นี่ไงอันนี้อันนี้คืออันนี้คืออันนี้คืออันนี้
อีกข้างหนึ่งค่ะอ๋อแล้ว
นี่ครับคืออันนี้นี่เพราะเพราะ
ใช้ dressing ญี่ปุ่นนะคะ
อ่าอ่าอ่าแต่งให้หน่อยครับ
กินกับเนื้อสิ แต่งได้ไหม
Tenderloin ครับ tenderloin อันนี้โอ้โห
แต่เขาก็เลย
ใช้ได้นะเขาโรยมาแล้วนะ โอ้โห tenderloin เจอเลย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 เจอกินแล้วเลยกินแล้วเลยกินเลย
เอ๊ะเนี่ยเอามุมเลย
เราเอาสีสีมาโชว์มันสีนี่ครับ
แล้ว เออแกเอาไปดูไป
สีมาโชว์เนี่ยสีสีโชว์สีอ่ะ
กินกับ จิ้มไง
อืม
แต่ก็ดูไม่ได้ดิบมากนะ
อืม อ่า แปะเลยครับ อืม โอ้ นี่ชิมแล้วนะครับเนื้อดีมากเนื้อมาจากไหนครับเนี่ย
เนื้อจากนิวซีแลนด์ค่ะ
เหรอเออ นิวซีแลนด์กับออสเตรเลียมันต่างกันไหม
เออ
รู้รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหมหรือว่า
จะ ต่างกันในด้านของการวิธีการเลี้ยงกับอาหารมากกว่า
เหรอฮะ
มีถ้าเป็นตัวพิคันย่านะคะจะเป็นจากออสเตรเลียค่ะ
อ่า เหรอฮะ แบบ
ลองทาน
ขอโทษนะไปไป ดูถึงวิธีเลี้ยงก็เลยป่ะ
ไม่ไม่ได้ไปดูค่ะแต่ว่าเราคัดสรรจากวิธีการที่เขาให้อาหารสัตว์
ทุกอย่าง ทำไมได้ตรงเรียงแล้วก็
อ๋อเขาให้อาหารสัตว์ฟรี
เราเปิดฝาไว้ก่อน
ใช่
ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
อืมมาแล้วครับ ลิ้นฮะลิ้น
นิ่มเลยล่ะเนื้อดี
เอาเลยครับใครจะบีบมะนาวบีบเลยครับ
เอาสิบีบหน่อยไหม
ลิ้นย่างเอาลิ้นลิ้นวัวย่าง
โอ้โหก็มีปัญหากินกันสามคน
โอ้มันนาง
อืม
บีบได้เหรอ
ไม่ได้มาให้บีบอะ
ให้บีบเปล่าเหรอให้แต้ม
ต้องให้แต่งมั่ง
ไม่รู้ว่าบีบไปแล้วครับ
อื ม
อืม
เอาละครับ
ทำได้บีบได้ก็บีบละ
ขออนุญาตนะครับ ทำทำคอนเทนต์นะขออนุญาตทำคอนเทนต์
กระดาษ เป็น
ไม่จิ้มอะไรเลยฮะไม่จิ้มอะไรเลย อืม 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 อืมอืม
แบ่งกันกินจะได้ไม่
แล้วก็ จิ้มเลยเหรอครับ
ได้
แล้วแล้วไปให้ไปจิ้มตัวไหนอีกครับ
นี่เนาะ
เป็นไข่แดงพาสเจอไรส์ครับอันนี้แล้วก็ต้องจิ้มอะไรหรือไม่ต้องละ
ใช่ค่ะ ก็ คือเรามีเอ่อ option ให้เลือกหลายแบบแล้วแต่ทานค่ะสามารถสลับทานได้
โอเค ก็คือลิ้นจิ้มกับไข่แดง
ใช่ค่ะหรือว่าจะเป็นลิ้นจิ้มกับแจ่ว
อย่างเดียว จิ้มกับวาซาบิสดหรือพริกเกลือหรือแจ่วโอเค
ใช่ค่ะหรือว่าวาซาบิ
เออจิ้มกับไข่ก็อร่อย
มีไข่เฉยๆเหรอ
อืมไข่อะไรเนี่ยไข่พาสเจอไรส์ด้วยของของไทยนะเบตาโก้ ทากินะ
เก็บเลยค่ะ
ทาทากิ
เก็บค่ะเก็บ
ทาทากิ
พี่บงเอาไข่ไหมคะ
ถ้าไข่วางไว้ก่อนก็ได้อ่าที่เหลือเก็บได้
จะได้ไม่เกะกะ
แล้วรีบชิ้นนี้
ที่เหลือเก็บได้
เอาจิ้มจิ้มเอาเลย
โอ้
อืมเอาเลยเอาเลยเอาเลย
งั้นฉันเอานะ
นี่เนื้อเป็นแบบมีเดียมนะเนื้อส่วนไหนครับทาทากิเนี่ย
ฉันเอาผักนะ อันนี้เป็น tenderloin ค่ะ
ค่ะ
เป็นตะลอยเลยเหรอ
แกอยากได้ผักอีกไหม้
โอ
เอาไหม
เอาไหมผักเออคราวนี้ลองลองน้ำน้ำสลัดอีกแบบนะ
เออตรงข้าวเขียว
เดี๋ยวลองลองเจ้าของร้าน
ได้ต้องลอง
เป็นกี่ใบโหระพา
นี่คืออะไรคะ
นี่ไงเนื้อแต่เนื้อเนื้อ tenderloin แต่ทำสไตล์ญี่ปุ่น
ซอสดองซอส
เป็นซอสเป็นซอสเดียวกับที่ทานสลัดเมื่อกี้เนี่ย
แต่อันนี้ดิบใช่ไหม
ไม่ดิบสุกครับ
อ๋อ
ใช่ค่ะจะเป็นด้านล่างเป็นหมู
สุกครับสุกครับเป็น
กินขอบขอบอะต่อ
เป็นน้ำจิ้มแบบ
ใช่ค่ะสามารถเพิ่มไข่ได้
อย่ากินขอบนะ
ซอสเปรี้ยว
เออยี่สิบห้าบาท ยี่สิบบาท
เออ ไม่ได้รส นี่คือเมนูที่ทำให้ ผมรู้จักร้านนี้นะครับนี่เป็นเมนู ระดับหนึ่งในยอดนิยมของของ Meat Public เขานะฮะเป็นข้าวญี่ปุ่นนะฮะ เนื้อ Tenderloin นะฮะแล้วก็ราดด้วยซอส Truffle ถ้าเผื่อชอบรสจัดจ้านไม่แนะนำจานนี้นะครับอันนี้ทานง่ายๆนะครับ เป็นด้ง ชนิดหนึ่งละกันเป็นจัดอยู่เป็นหมวดด้งได้เหตุผลที่ผมต้องปิดเสียง ที่บันทึกไว้เดิมก็เพราะว่า ทางร้านเขาเปิดเพลง นะครับผมกลัวเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ขออนุญาตเล่าสู่กันฟังตรงนี้แล้วกันว่าที่เด็ดของร้านนี้ก็คือเขาปล่อยให้เนื้อเซ็ตตัวก่อนเพราะฉะนั้นจะช้านิดนึงนะครับในแต่ละจานที่เป็นเนื้อแล้วเสิร์ฟเนี่ย เนื้อเซ็ตตัวแล้วก็จะรักษาความชุ่มฉ่ำ ไว้ในตัวเนื้อครับ ครับ นี่คือเมนูที่ได้รับเป็นจานเด็ด ขายดีที่สุดของร้านนะครับ ชื่อ ข้าวผัดเนยสไปซี่หน้าเนื้อริบอายอันนี้เป็น best sell ของเขา ถ้าเผื่อชอบออกรส จัดจ้านนิดหน่อย recommend เลยครับต้องจานนี้ นะครับ เนื้อก็จะยืดฟันนิดหน่อยนะสำหรับผมพอได้ชิมจานนี้แล้วผมผมชอบนะ
ขาย ข้าวหน้าข้าวหน้าเนื้อต่างๆก็กินง่ายๆอะนะ